การไหว้เป็นมารยาทของสังคมไทยเราที่มีการสืบทอดกันมาอย่างช้านาน การไหว้เป็นการแสดงความเคารพ มีสัมมาคารวะ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นการแสดงออกถึงความหมายเพื่อการทักทาย การขอบคุณ ขอโทษ หรือการกล่าวลา นับว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยที่ผู้รู้จักไปทั่วโลก ที่มีผู้รู้จักไปทั่วโลก โดยการไหว้นั้นแบ่งออกได้เป็นสามระดับ ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระ ได้แก่การไหว้พระรัตนตรัย ปูชนียวัตถุ ปูชนียสถาน ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถกราบเบญจาภประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือให้ปลายนิ้วจรดส่วนบนของหน้าผากหรือส่วนหัวแม่มือตรวจระหว่างคิ้ว
หนึ่ง
ผู้ชายยืนค่อมตัวให้ต่ำลง พร้อมยกมือไหว้ ผู้หญิงย่อเข่าลงให้ต่ำ โดยถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัด พร้อมกับยกมือไหว้ ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ได้แก่ พ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย ครูอาจารย์ และผู้เคารพนับถือ ประนมมือให้ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว ผู้ชายค่อมตัวลงน้อยกว่าระดับที่หนึ่ง ผู้หญิงย่อเข่าลง ผู้หญิงย่อเข่าลงมากกว่าระดับที่หนึ่ง โดยถอยเท้าข้างที่ถนัดพร้อมยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วไป รวมถึงผู้เสมอภาคกัน ประนมมือขึ้นให้ปลายนิ้วจรดจมูก ผู้ชายค่อมตัวลงน้อยกว่าระดับที่สอง ผู้หญิงย่อเข่าน้อยกว่าระดับที่สอง โดยถอยเท้าข้างที่ถนัดพร้อมยกมือไหว้